เจ็ดนาฬิกาแปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้น้องไบรท์ไปดูเรื่องรถกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ก็อย่างที่ว่าไปเนี่ยนะฮะทางตำรวจเมื่อวานนี้ท่านรองผู้บัญชาการนครบาลท่านก็แถลงชัดเจนว่าไม่ใช่รถของกลาง
ค่ะ
สิบตำรวจตรีนรวิทย์เป็นเจ้าของแน่ๆมีหลักฐานเป็นใบโอนเงินซึ่งตำรวจเอามาแสดงด้วยถูกไหมน้องไบรท์ไม่ใช่เป็นใบโอน
ใช่แล้วเป็นเป็นใบสัญญาซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ๋อขอไปใบสัญญาซื้อขาย
ค่ะ
ก็โอนไลน์นั่นแหละหรือยังไง
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนกับเป็นการตกลงซื้อขายกันเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะคะ
อ๋อ
ขายมาให้นายนรวิทย์บัวดกเนี่ยค่ะ ก็คือตัวสิบตำรวจตรีนรวิทย์นั่นแหละค่ะ
คือสัญญาซื้อขายเนี่ยมันตัวหนึ่ง
ค่ะ
แต่จะไปโอนกับขนส่งอีกไม่อีกหรือไม่เนี่ยมันอีกขั้นตอนหนึ่งถูกไหม
ค่ะ ใช่
คือปกติเวลาเราซื้อขายรถเนี่ยมันต้องยอมรับในโลกของความเป็นจริง มันก็จะมีคนที่ยังไม่โอน
อืม
เผื่อขายต่อ
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องไปเสียซ้ำซ้ำซ้อนก็เลยโอนลอยกันเป็นทอดๆเนี่ยต้องไป
ใช่ ค่ะ
มันเป็นช่องว่างอยู่จริงๆส่วนจะแก้หรือไม่หลังจากนี้อันนี้ว่ากัน สัญญาซื้อขายเป็นหลักฐานประมาณว่ายังไง
อืม
ว่ามีการซื้อขายกันแล้วระหว่างนายกกับนายขอกรณีนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ ก็คือนาย ไม่แน่ใจมันอ่านตัวหนังสือไม่ชัดอะนะคะแต่เป็นคนหนึ่งอ่ะเป็นชายคนหนึ่งที่ขายมาให้กับนายนรวิทย์ก็คือสิบตำรวจตรีนรวิทย์นะคะ
อืม อืมอืม
ทำสัญญากันเนี่ยสิบสี่ธันวาแล้วซื้อขายกันในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน
ค่ะ
นี่ฮะเป็นสัญญาซื้อขาย
ลงชื่อ ลงชื่อข้างล่างเรียบร้อยนะคะนายนรวิทย์บัวดกนั่นนะคะลงนามในฐานะคนซื้อ
อืม อืม อ่า
เนี่ยค่ะ
นี่ฮะ
ค่ะ
ประเด็นที่ต้องติดตามก็คือตำรวจยืนยัน แต่ถึงกระนั้น ก็มีกระบวนการที่ไปถามกับผู้เกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมน้องไบร์ท
ย้อนไปตั้งแต่ต้นเลยอะค่ะรถคันนี้เป็นทะเบียนจังหวัดเชียงรายนะคะ
อ่ามันยังไง
ดังนั้นผู้ครอบครองรถเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
อืม
ถ้าตามข้อมูลยานพาหนะของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยค่ะคนครอบครองรถเดิมคือคุณไพฑูรย์เสาหลวงค่ะ
อืม
ตัวคุณไพฑูรย์เนี่ยเมื่อวานนี้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
เออ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าข้าพเจ้าเนี่ยพบว่ารถยนต์ดูคาติหมายเลขทะเบียนนี้ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นผู้ครอบครองและข้าพเจ้าเอาไปแลกเปลี่ยนกับรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งพูดง่ายๆก็คือขายขายให้กับนายต่อแล้วก็มีการแลก ฮอนด้า อีกคันหนึ่งอะมา
เออ
มีการมอบเอกสารโอนรถพร้อมกับเอกสารโอนลอยให้กับนายต่อไปแล้ว
อืม
ต่อมาพบว่านายต่อไม่ได้เอารถ ไปจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์
อ่า
แล้วก็มีการขายให้อีกคนนึงที่ชื่อพิชัยไป
อ่า
แล้วต่อมาก็มาพบว่ารถคันนี้มีคนขี่ไปเฉี่ยวชนบุคคลอื่นจนถึงแก่ความตาย
มาเพราะฉะนั้นเจ้าของทะเบียนอย่างตามกฎหมายตอนนี้ก็คือคุณไพฑูรย์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วบอกว่าโอนขายไปแล้วให้กับนายต่อแต่เป็นการโอนลอย
ค่ะ ค่ะ
แล้วทราบว่าต่อ ไม่ได้เอาไปจดทะเบียนเหมือนกันเอาไปขายต่อให้กับ
ค่ะ ชื่อพิชัย
อ่ะ ไทม์ไลน์มันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ขณะที่มันมีใครนะปรากฏออกมาโพสต์เลยเนี่ยน้องไบรท์
อืม
ว่า นี่ มันเป็นรถที่มีคนซื้อไปแล้วถูกตำรวจยึดเอาไว้ในคดีความเนี่ย
ใช่คือมีผู้โพสต์คนหนึ่งบอกว่ารถบิ๊กไบค์คันนี้เป็นรถจากทางร้านผมขายไปเองแต่ไม่ได้ขายรถให้ตำรวจนะครับ
อืม อืม อืม
ลูกค้าขับไปแล้วไปโดนจับยึดรถเอาไว้ที่สอนอที่ตำรวจเอาออกไปขี่
อืม
ตำรวจเอารถไปขับชนหมอตาย
อืม
คนขับมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นทำไมไม่จับมันล่ะ
อืม
ไปจับคนไม่รู้เรื่องเพราะมีชื่อผู้ครอบครองรถ
อืม
แล้วก็มาไล่ให้ตูไปหาใบซื้อขายสรุปตูเนี่ยต้องช่วยตำรวจใช่ไหม
อืม
อาร์ ไอ พี นะครับคุณหมอผมจะช่วยเท่าที่ผมช่วยได้แต่ผมไม่ช่วยคนผิดแน่นอน
อืม
นักข่าวของเราคุณวิภาดานิ่มทองติดต่อไปยังคนโพสต์เลยค่ะ
อ่าอ่า
ชื่อนายชัยก็ไม่แน่ใจว่าใช่พี่ชัยที่คุณไพฑูรย์ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้หรือเปล่านะคะคุณชัยเนี่ยบอกว่าตัวเองทำธุรกิจซื้อขายรถบิ๊กไบค์มานานแล้วคันนี้ที่สิบตำรวจตรีนรวิทย์ไปขับชนคุณหมอกระต่ายเนี่ยเป็นรถที่มาจากร้านของตน
อ่า อืม อืม
สองสาม ปีที่แล้วแต่จำวันเวลาไม่ได้
อืม
ซื้อรถคันนี้มาจากลูกค้าที่ภาคเหนือไม่แน่ใจว่าเชียงใหม่หรือเชียงรายจากนั้นพอซื้อมาเอามาขายให้กับลูกค้าคนหนึ่งแต่ไม่ใช่สิบตำรวจตรีนรวิทย์
อืม อืม
แล้วปรากฏว่าลูกค้าคนนี้ติดต่อมาว่าขอเอกสารการซื้อขายรถได้ไหม
อืม
เพราะว่ารถถูกตำรวจยึดเอาไว้เป็นของกลาง
อืม
จนกระทั่งมันเกิดข่าวนี้นี่นะคะก็เลยตกใจว่าแล้วรถคันนี้ไปอยู่กับสิบตำรวจตรีนรวิทย์ได้อย่างไร
อืม
หรือเป็นรถของกลางเอามาใช้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจ
อ่า ฟังเสียงดูหน่อยฮะ
อ่า
ผมซื้อต่อเขามาอีกทีนึงซื้อต่อพ่อค้าเขามาอีกทีนึงแล้วก็ขายให้ลูกค้าไปผมก็จำไม่ได้ว่าขายลูกค้าไปนานหรือยัง ผมหาโพสต์อยู่แต่ว่ามีมีคนโทรมา
ค่ะ
หาผมอ่ะบอกว่าให้หาใบซื้อขายไปยืนยันให้หน่อยเขาบอกเนี่ยว่าว่ารถเนี่ยเราซื้อขายมาถูกต้องมันไม่ใช่รถตำรวจอะไรเนี่ยก็คือคนที่ตำรวจไปจับอ่ะคือผู้ครอบครองล่าสุด
ซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรถ
ใช่ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
แล้วแล้วรถคันนี้มันเป็นของใครตอนเนี้ย
ไม่ใช่ของตำรวจแน่นอนครับ
อ่ะสมมติพี่ซื้อมาแล้วขายให้นายเอ
ครับ ใช่ครับแล้วเขาไปโดนจับพ่วงพ่วงผิดกฎหมายไม่ติดแผ่นป้ายอะไรนี่แหละครับ
อ่ะ แล้วนายเอโดน
เขาโดนยึดรถ
โดนจับและโดนยึดรถคันนี้
ใช่ครับ
ค่ะพอยึดจากนายเอแล้วไปไหนต่อนะคะ
ก็น่าจะตำรวจเอาไปขับนะครับก็จะประมาณนั้นตามข่าวนะครับ
นี่ อันนี้ ท่านท่านนี้ตั้งข้อสังเกตว่า อย่างที่ได้ฟังกันไป
อืม
คือปฏิปต่อทางเหนือเนี่ยพอเห็นภาพแล้ว
ค่ะ
ไพฑูรย์เป็นเจ้าของรถที่ยังมีชื่อเป็นเจ้าของอยู่เขาต้องไปแสดงตัวลงประจำวันว่าเขาไม่เกี่ยว
ค่ะ
ถึงแม้เขาชื่อตามทะเบียนเป็นตัวเขา
ค่ะ
ขายให้ต่อ
ค่ะ
ต่อเอาไปขายให้ชัย
ค่ะ
ชัยอาจจะเป็นเจ้าของ การขายรถมือสองที่ว่านี้หรือไม่ประการใดยังไม่แน่ใจแต่มันก็จะมาถึงจุดนี้ในที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วนายคนนี้ที่คุยกับวิภาดาที่โพสต์เนี่ย บอกได้ขายไปแล้วแต่ไม่ได้ขายให้ตำรวจ
อืม
นะฮะ รู้แต่ว่าก่อนหน้านี้ซึ่งก็ไม่ได้บอกไทม์ไลน์ชัดเจนนะ ว่าคนที่ซื้อไปซึ่งไม่ใช่ตำรวจเนี่ย มาขอหลักฐานพอรถถูกยึด เกี่ยวกับป้ายเกี่ยวกับทะเบียนอะไรนี่แหละ จะขอหลักฐานไป แล้วมันก็หยุดอยู่ตรงนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
น้องไบร์ท
ค่ะ
คีย์ก็คือว่าก็แน่นอน คุณชัยขายให้ใคร แล้วใครคนนั้นซึ่งชื่อเอสมมติเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปขายต่อให้ใคร
อืม
แล้วไปที่ใครหรือไปขายให้สิบตำรวจตรีนรวิทย์
อ่า
ตำรวจก็จะไปหาหลักฐานต่อไปว่านรวิทย์ที่มีใบสัญญาซื้อขายซื้อมาจากใคร แล้วนายใครคนนั้นเนี่ยไปซื้อมาจากใครหรือไปซื้อมาจากเอ นึกออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ไล่กันจริงๆการโอนลอยอย่างที่ผมบอกไปแล้วมันเป็นเรื่องจริง
อืม
แต่ คีย์ของเรื่องนี้ก็คือว่าถ้าอย่างที่คุณชัยพูด มันก็เป็นเหตุให้สงสัยแต่ตำรวจก็คงจะต้องอธิบายก็คือ ล่าสุดเอาเป็นว่า มันเคยถูกตำรวจยึด
ค่ะ
ถูกไหมน้องไว้
ค่ะ
มันก็ต้องไปหาหลักฐานว่าตำรวจที่ไหนยึด
อืม
แล้วยึดไปแล้วเนี่ย เจ้าของเขามาเอาคืนไปแล้ว
อืม
แล้วจะเอาไปขายต่ออันนี้ก็เรื่องของเขาถูกไหมน้องไว้
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีหลักฐานบอกบอกว่าตำรวจที่เคยยึด เจ้าของมาเอาคืนไปแล้ว ยังเป็นของกลางอยู่แล้วเอาไปใช้ อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะก็แกะกันอย่างนี้ก็แล้วกัน ขณะที่เมื่อคืนนี้วิภาดาไปเห็นอะไรอ่ะน้องไนท์อ่ะ
ไปที่สน.พญาไทอะค่ะแล้วปรากฏว่าไปเจอว่ารถคันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
นะฮะ ครับ อืม
ไม่ได้อยู่ในที่จอดรถของกลาง
เรายังไม่สรุปนะครับว่าใช่คันเดียวกันหรือไม่ประการใดเนี่ยน้องไบรท์
แต่ไปอยู่ตรงหน้าแฟลตสี่ที่พักของตำรวจสน.พญาไทซึ่งมันจะเป็นจุดจอดรถของตำรวจที่พักอยู่ในแฟลตนี้
อืม
คุณวิภาดาเนี่ยนักข่าวของเราบอกดูจากลักษณะแล้วค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันเป็นคันเดียวกัน
อืม
แล้วสภาพของบิ๊กไบค์คันนี้ก็คือไฟเบรกยังค้างอยู่เลย
อืม
ด้านหน้ารถไม่มีไฟหน้าแล้วสภาพก็คือมันมีรอยพังเสียหายมันมีรอยถลอก ที่เห็นจอดอยู่เนี่ยคุณวิภาดาบอกว่ามันไม่ได้มีเชือกกั้นนะมันไม่ได้มีการล็อกรถคันนี้เอาไว้เป็นรถของกลางเหมือนกับคดีอื่นๆดังนั้นถ้าเกิดมองผ่านๆก็จะเข้าใจว่าเป็นรถของตำรวจที่พักอยู่ที่แฟลตนี้แล้วก็เอามาจอด
อืม อืม
ซึ่งตามปกติอันนี้คุณวิภาดาบอกนะว่ารถที่เกิดคดีอาญาเนี่ยเวลาถูกตำรวจอายัดมันจะต้องไปอยู่ที่จุดเก็บของกลาง
หรือสน.พญาไทเขาใช้ตรงนี้เป็นจุดเก็บอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมก็เหมือนกันต้องไร
ค่ะ
อย่างน้อยก็ไม่มีใครเอาไปขี่ต่อ
อืม
หรือไปไม่ไปอยู่หน้าแฟลตน่ะหรือหน้าแฟลต
อยู่หน้าแฟลตเลยตอนนี้ค่ะอยู่ปะปนกับมอเตอร์ไซค์ของท่านอื่นๆที่จอดอยู่ตรงนั้น
หรือยังไง อ่ะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวตามกันดู